เมนูที่อร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายก็เมนูนี้เลยนะคะ ลอง อุบาทอย่างนี้วะเนี่ย เพราะอะไรเขาอุ้ยทำอุ้ยฉันโอเค หลังจากหั่น มันฝรั่งแล้วนะคะ ก็มา ต้มน้ำนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ มันฝรั่งที่เราหั่นชิ้นไว้นะคะ นี่ค่ะป้าจะต้มไปนะคะ ประมาณ20นะคะ ถึง 30 นาที แล้วแต่แฟนทางบ้านจะชอบให้มันฝรั่ง นิ่มประมาณไหนนะคะ ประมาณ 20 ถึง 30 นาทีก็ เช็คเอานะคะ เอาตามชอบเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ครบ 20 นาทีแล้วค่ะ ป้าเพชรซี่ก็เช็คไปแล้วนะคะ ก็คือ 20 นาทีพอของป้านะคะ ส่วนใครจะอยากให้เขานิ่มกว่านี้ก็ต้มต่อไปนะคะ สักอีก 5 นาทีหรือว่า 10 นาทีแล้วแต่นะคะ ป้าเพชรซี่เนี่ยค่ะ พอละ เนี่ย ก็ตักขึ้นเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราปล่อยให้มันฝรั่งของเราเย็นแล้วนะคะ ทีนี้ก็ มาโรยเกลือนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยหน่อยนะคะ เพราะว่าป้าจะทำกินกับไอ้นั่นนะคะ เบคอนนะคะ ก็เลยเบคอนเขามีความเค็มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ โรย รสดีนะคะ นิดนึงค่ะ เขาจะได้ ไม่จืดไม่ชืดเกินไปนะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ก็ทีนี้ก็ นี่ค่ะ แป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งอเนกประสงค์นะคะ นี่ โรยมาเลย ของป้าเพชรซี่นี่ก็จะประมาณ สักช้อนครึ่งนะคะ เทียบกับ มันฝรั่งของเราแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าเลยนะคะ ให้เขาเข้ากัน ไม่ต้องแรงนะคะ เพราะว่าเราต้มเขาแล้วนะคะ แป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งอเนกประสงค์ที่เราใส่เพื่อเขาจะแบบ เกาะตัวเวลาเราทอดมันจะได้ง่ายๆนะคะ ก็จากนั้นมาตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เยอะนิดนึงนะคะ ใส่น้อยไปเขาก็จะแบบว่า คนยากอะค่ะ ช่วงที่ตั้งน้ำมันนี่นะคะ ป้าเพชรซี่มีโรสแมรี่นะคะ ก็จะใส่ลงไปเพื่อให้น้ำมันหอมนะคะ ถ้าแฟนทางบ้านไม่มีนะคะ ไม่ต้องใส่เลยนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสเลย อันนี้พอดีมีค่ะ พอดีที่ซื้อมาปลูกนะคะ ก็เลยจะใส่ ที่เขาชอบกลิ่นโรสแมรี่ค่ะ นี่ค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็เอาเนี่ยค่ะ ลงไปเลยนะคะ ก็ทอดให้กรอบเหลืองตามชอบเลยนะคะ ด้วยไฟกลางนะคะ กลางไฟ ค่อนข้างแรงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งเราก็สุกแล้วนะคะ เราต้องการความกรอบ อาจจะทอดรอบเดียวไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะป้าเพชรซี่ก็จะตักขึ้นแล้วนะคะ แต่ถ้าแฟนทางบ้านอยากให้เหลืองกว่านี้ ก็ทอดไปนะคะ จนกว่าให้เหลืองทองมากกว่านี้นะคะ เอาตามชอบเลยนะคะ ส่วนป้าเพชรซี่พอแล้วนะคะ ก็จะตักขึ้นเลย ก็นี่ค่ะ มีตักใส่ตะแกรงหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ นี่ตักขึ้นเลย นี่ก็ตักใส่นี่ค่ะ หาตะแกรงไม่เจอ เขาจะกรอบนะคะ ทำแบบนี้เขาจะเหมือนเฟรนช์ฟรายนะคะ แต่ว่าเขาก็จะ มีรสชาติกว่านะคะ เพราะเราปรุงรสเขา ป้าเพชรซี่ก็จะมีของกินคู่ มันฝรั่งของเรานะคะ ก็คือนี่ค่ะ เบคอนค่ะ เอามาย่างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ ย่างในกระทะเลยนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางไปหาอ่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเขาจะไหม้เร็วมากเลยนะคะเบคอนนี่ค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูที่อร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายก็เมนูนี้เลยนะคะ ลองดูเพราะว่าเราปรุงรสนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ก็ลองให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านหมูสามชั้นเบคอนไส้กรอกแล้วก็มันฝรั่งนะคะ ชิมเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตก่อนนะคะมากินไปด้วยกันค่ะอลุย อันนี้เป็นเมนูอาหารเช้าก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเมนู ของว่างเอาเลย <laughs> เป็นเมนูของว่างแบบว่าเวลาเรามีปาร์ตี้อย่างเงี้ยเป็นของว่างหรือว่าเป็นเมนูหลักก็ได้นะทำกินคู่กับสเต็กก็ได้ใช่ไหม
Healthy food, yes.
<laughs> อันนี้
Yes.
ลุงคิดบอกอาหารสุขภาพ
Very healthy.
ถ้าอย่างนี้สุขภาพโซดาหัวเราะโซดาเมื่อคืนนำไปกัดสกอตเทปออกค่ะ เทปอะที่พันอะกรอบ
กรอบ Mm.
กรอบสิแล้วก็สุกด้วย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่สุกเลยนะคะ
Mm.
มันอะ
This is good.
ไม่ต้องกลัวเลย นี่ค่ะไอเดียดี
What you put outside? Make it กรอบ
อ๋อก็คือ อ๋อ powder ไง powder for ไม้กรอบไง แป้งทอดกรอบ
กรอบ powder.
เออฮะกรอบ powder คลาสอะไร นะ have power
I never see กรอบ powder.
I don't know can speak English Chris มันเป็น powder แล้วมา put when you want to find something อ่ะ คือมันต้มแล้วไงฮะ เราก็เลยต้องใช้แป้งพวกนี้มานั่นรอบเขา เขาจะไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหมคะแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใส่แต่เมนูนี้นะคะ ลองดู ไม่น่าเบื่อ
It's good.
กรอบ
Mm.
และแป้งมันทำให้ คือมันฝรั่งเวลาเราต้มเนี่ย สังเกตไหมคะปัญหาของมันฝรั่งคือเขาจะติดกัน แล้วถ้าเกิดเราไปผัดจะเละเลย นี่คือวิธีแก้ปัญหา เขาจะเป็นชิ้นใครชิ้นมัน สวย
Mm-hmm.
ทำเป็นอาหารเช้า อาหารว่างกับแกล้มได้เลยค่ะเมนูนี้ When you drink, you can have this. Did you drink?
I drink.
Yeah.
Mm.
And can เป็น hors d'oeuvre too,
Mm-hmm.
can เป็น
Snack.
main food too.
Can be breakfast.
Breakfast too.
Mm-hmm.
อาหารเช้า
Yeah.
เป็นอาหารหลักได้หมดค่ะ อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนเอา หรือจะกินทำกินแต่เขาก็ได้ หืมโซดา
อร่อย
สนใจเหรอลูกหน้ายาวมานี่ come here หนูไม่อยากเชอเลย ไม่ได้แต่งหน้ามา <laughs>
What?
นางได้กลิ่นเบคอน ลุงคิดต้มน้ำร้อนให้แล้วใช่ไหม
Huh?
Hot water you make for me?
Yes.
ป้าเพรชชี่ไปเอากาแฟ ป้าเพรชชี่ชอบกินแบบนี้กับกาแฟ
Okay. Mm-hmm.
โอ้โหถ้ากับเบียร์นะคะ อย่ากินบ่อยนะคะแบบนี้
If you come back หมดหมดไปแล้ว
<laughs> ลุงคิดบอกว่าป้ากลับมาชงกาแฟหมดเวอร์ <laughs> How you feel? อาการไข้เป็นไง
If I have this food, I feel perfect. <laughs> This food made me come back alive.
มีเรื่องอะไรจะพูดให้ฟังครับลุงคิดเป็นคนทำอาหารที่ <laughs> no good มาก ทำแล้วหมายังไม่กินอ่ะ Today ค่ะทำกับข้าวโซดาไม่กินไม่รู้แกชอบไปตอกไข่ดิบใส่อ่ะ
Hey.
แล้วแบบเอาอาหารกระป๋องนะคะ คืออาหารกระป๋องมันก็มีกลิ่นแรงอยู่แล้ว แล้วแกไปตอกไข่ดิบใส่อะค่ะ
Stop.
โซดามาดมเดินหนีวิ่งขึ้นข้างบนเลยนางไม่เอา แต่เวลาป้าเพชซี่ทำป้าเพชซี่ทำด้วยใจไงคะหมากินค่ะ แต่ลุงคิด <laughs> แม่ป้าขำมากเลย2 วันลุงคิดทำอาหารให้โซดาบอกว่าทำอาหารหมายังไม่กิน <laughs> You cook dog not eat เลย <laughs> ลุงคิดเป็นคนที่ทำอาหารได้ห่วยแตกมากนะคะ จริงๆเนี่ยเอาจะมีเรื่องจะพูดให้ฟัง เดี๋ยวกลับมาก่อน เรื่องลุงคิดทำอาหารนี่แหละ อยู่ที่เชียงใหม่ you remember
Hä?
with Diego อะ
Mhm.
ห่วยแตกมากค่ะเดี๋ยวป้าพี่
They talk to now that they love my potatoes. They talk to now.
เขากลัวลุงคิดเท่าตอนนี้ค่ะ มาแล้วค่ะ กาแฟของป้าเพชซี่ค่ะ
Stop.
โซดาอย่าไปเกาลูกเดี๋ยวมันเป็นแผล ไม่ใช่มันหลุดแล้วนั่นน่ะ คุณคิดต้องทำแผลใหม่หรือเปล่า เพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่าไม่ให้โดนน้ำนะ นางไปกัดออกค่ะเมื่อคืน อันนี้ค่ะไก่แห้งของนางนางจะชอบ โอเค เนี่ยก็เหลืออยู่นิดเดียว อาตุ๋ยมานี่อะไก่อบมาค่ะ ของน้องหมาเอามานี่ เป็นอาหารของนางค่ะ แม่ป้าเพรชชี่ก็ไปขึ้นบ้านใหม่เขา เพื่อนของป้าเพรชชี่แหละพี่ชายเขา นี่เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ทิ้งขยะทีเดียวตอนเราเคลียร์เก็บโต๊ะ ก็ช่วงนี้คนขึ้นบ้านใหม่มันเลิกยามดีหรือเปล่าไม่รู้นะคะ คนแบบขึ้นบ้านใหม่กันเยอะมากเลยค่ะ ช่วงนี้ มันข้าวอะไรเสร็จแล้วไงเนาะเขาก็ วันดีด้วยละมั้ง เขาก็เลยขึ้นกัน อ๋อนางดมนางดมอะไรของนางนี่แหละ นั่นแหละป้าเพรชชี่มีอะไรจะเล่าให้ฟังค่ะ จำเพื่อนลุงคริสได้ไหมที่เขามีลูกชายลูกสาวที่น่ารักมากนะคะ อะไรนะ นะ
Ah.
ลาอู
Oh, yeah. <laughs>
ลาอูกับ
Uma.
อูมา ลาอูแล้วก็อูมาค่ะ ที่เขาพวกป้าไปเที่ยวทะเลกันเมื่อ3 ปีกว่าก่อนที่โควิดจะมานั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้เราก็กลับมา ทีนี้เขาก็มาอยู่เชียงใหม่กันเนาะตอนนั้นป้าเพรชชี่กับลุงคริสก็อยู่เชียงใหม่เนาะแฟนทางบ้านที่ติดตามมาตลอดจะรู้นะคะแล้วคือป้าเริ่มทำ YouTube ก็คือตอนอยู่เชียงใหม่นะคะ แล้วทีนี้ เขามาเขาก็นัดลุงคริสก็บอกว่าเดี๋ยวจะโชว์ฝีมือ ป้าเพรชชี่ก็บอกว่าเฮ้ยแน่ใจนะ แน่ใจนะคริสคือเรารู้เราอยู่กับลุงคริสมาเรารู้นิสัยลุงคริสนะคะลุงคริสก็บอกเขาอยากทำอาหารฝรั่งเพราะว่าครอบครัวของเพื่อนลุงคริสเนี่ยเขากินอะไรนะ กินอาหารอะไรนะ food
Gluten free.
กูเต้นกูเต้นใช่ไหม
Gluten free. They cannot eat gluten, yeah.
กู ใช่เขากินกลูเตนไม่ได้ gluten free แต่พวกเฟรนช์ฟรายพวกอะไรอย่างนี้ได้นะคะแต่ห้ามปรุงเครื่องแบบนี้นะคะไม่ได้โรยเกลือได้อย่างเดียวเงี้ยค่ะ ทีนี้ป้าเพรชชี่ก็โอเค ทีนี้ลุงคริสก็บอกลุงคริสจะทำมีอะไรมั่งนะ มีพี่วี want to cook ปลาเอ้ยมีเนื้อหมู สเต็ก pork
Yeah.
ก็คือโรยเกลือกับพริกไทย แล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายแล้วก็ แล้วทีนี้เฟรนช์ฟรายป้าเพรชชี่ก็บอกกับลุงคริสคือลุงคริสเขาอยากจะโชว์เพื่อน you want to show off yes ก็คืออยากจะโชว์เพื่อน
Because it's
ใช
my signature.
่ ใช่เป็น signature แบบว่าเขาเหมือนกับว่าอยากจะโชว์เพื่อน
Ah.
เพราะว่าดีใจที่เพื่อนมาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยป้าเพรชชี่คือรู้นิสัยลุงคริสเพราะเราอยู่กันมาใช่ไหมคะเรารู้แล้วป้าเพรชชี่ก็เลยบอกว่าคริส ซื้อเฟรนช์ฟรายที่เขาหั่นชิ้นตามห้างดีกว่าไหมลุงคริสบอกไม่ไม่ไม่ฉันต้องการทำเหมือนที่เธอทำมาให้ FC นะมันกรอบอร่อยดีให้ FC เธอดูลุงคริสก็ซื้อมันฝรั่งสดมา แล้วทีนี้เรานัดกินข้าวกับเขานะคือ6 โมงคือ6 โมงแล้วฝรั่งเขาจะตรง เชื่อไหมคะ5 โมงเย็นลุงคริสยังไปชิลชิลอยู่ข้างนอกอยู่ไปชิลชิล somewhere ไปไหนนะ กับ
We go to the city and booking the elephant trip.
ใช่เขา booking for elephant
Hmm.
ทีนี้ป้าเพรชชี่ก็เลยบอกว่าคริสให้ฉันหั่นมันฝรั่งรอไหม แล้วเขาไม่กินข้าวเที่ยงมาค่ะ เพื่อเขาเชื่อใจลุงคริสว่า them not eat lunch
Mm-hmm.
them wait for my eat dinner with us because them trust ลุงคริสมาก เขาเชื่อใจมาก ทีเนี้ย ทีนี้เขาคือเด็กเนาะเขาก็หิวแล้วเขาไม่ได้กินข้าวเที่ยงมานะคะ
Eruf, Stop.
ป้าเพรชชี่ก็โทรหาลุงคิดบอกลุงคริสให้ฉันหั่นฝรั่งรอไหมนู่นนี่มันจน5:30เขาก็ยังไม่กลับมายังไป
Nochmal.
booking กับเพื่อนเขาก็ทิ้งเมียกับลูกไว้กับป้าเพรชชี่ทีนี้ป้าเห็นอยู่กับเขาอ่ะเห็นเขาหิวข้าวป้าก็เลยไปเปิดในตู้เนาะตู้ของป้าเพรชชี่เนี่ยก็จะมีเลมีอะไรต้องเปิดโอ้โหเขากินกันเขาหิวอะค่ะ ทีนี้พอลุงคริสมา โอ้โหเพิ่งจะมาหั่นเกือบทุ่มนะคะเพิ่งจะมาปอกเปลือกมันฝรั่ง หมูก็เพิ่งจะมาหั่นชิ้น แล้วก็เพิ่งมาหมัก โอ้โห เบ็ดเสร็จได้กินข้าวเกือบ3 ทุ่มอะค่ะ จนทุกวันเนี้ย you remember when we go Swiss เขายังแซวลุงคริสถึงทุกวันนี้เลย
They eat everything. กินหมด
เขาบอกว่าเขา
ใช่ไหม
บอก
They love it so much they eat every vegetable.
<laughs> ทีนี้ปัญหาก็คือเฟรนช์ฟรายก็ไม่สุก เฟรนช์ฟรายก็ not นั่นยังแบบว่าแข็ง
Oh, it's not true.
ไม่สุกค่ะไม่สุก แล้วหมูก็ต้องเอาไปย่างกันใหม่ค่ะ เพราะมันทำแบบด่วนมันไม่ได้ค่ะ จริงๆ ป้าเพรชชี่บอกว่าถ้าย่างมันต้องเริ่มตั้งแต่เที่ยง มันต้องค่อยๆย่างหมักหมักเสร็จสักบ่าย 3เนี่ย ก่อนดินเนอร์คุณต้องค่อยๆย่างย่างใจเย็นๆ ถ้าเกิดคุณไม่แม่นให้คุณใช้ฟอยล์นะคะ อันนั้นหมูก่อนและย่างให้มันสุก และเอาฟอยล์ออกแล้วค่อยคุณมาย่างแบบ ให้มันเหลืองข้างนอกให้มันน่ากินน่ะ แต่นางไม่เชื่อไม่ให้ป้าทำหลังจากนั้นนะคะเขาบอกว่าชวนเขามากินข้าวบ้านเขาไม่มาแล้วเขามีแต่ take me out <laughs> เขาไปกินข้าวข้างนอกเดี๋ยวจนเขากลับประเทศไป แล้วตอนเวลาเราไปหาเขาก็พูดแต่เรื่องนี้เขาก็ขำกัน เขาบอกว่าต่อไปถ้าเกิดลูนี่ เพื่อนคนนี้เขาจะเรียกลุงคริสว่าลูนี่เป็นชื่อเล่นของลุงคริสนะคะ เพราะว่าชื่อจริงเขาคือยิเตียน ชื่อเล่นเขา nickname คือลูนี่ก็บอกว่าโอเคลูนี่ถ้าเกิด I come to Thailand ถ้าเกิดลูนี่ ชวนไปกินข้าวต้องถามก่อนว่าพลอย cook หรือว่าลูนี่ cook ถ้าลูนี่ cook เดมจะ eat first <laughs> ก็จะลองท้องมาก่อน แต่ถ้าพลอย cook โอเคอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะ เป็นขำขัน และตอนนี้มันไม่ใช่แค่ว่าเพื่อนเขากลัว คือมันไม่ใช่เรื่องว่าตรงเวลาไม่ตรงเวลา ตอนนี้ทำกับข้าว หมายังไม่กินอ่ะ dog ยัง not eat อ่ะ <laughs> แล้วตอนนี้นะคะ อันนี้ป้าขอเปิดใจเลยนะ ที่ลุงคริส diarrhea เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม <laughs> นางทำสปาเกตตี้ของนางและนางต้มไม่สุก มันอืด มันยืง ภาษาไทยก็เรียกมันอืด มันยืงอ่ะ คุณคริสเป็นคนที่ทำอะไรเร็ว คือหิวเนี่ยจะทำ จะไม่เตรียมก่อน อย่างเราเราทำกับข้าวเราต้องหั่นต้องอะไรเตรียม เวลาจะกินเราถึงมา cook ใช่ไหมคะมันจะได้กินร้อนๆแกทำไง <laughs> ลุงโซดาบอกแม่อย่าให้หนูกินฝีมือพ่อเลยนะ พ่อทำสปาเกตตี้ยัง <laughs> ท้องเสียเลยภาษาอีสานกี่แตกกี่แตก <laughs> เฮ็ดเองกินเอง ขี้แตกเองนักเลงพ่อ <laughs> เมื่อคืนเนี่ยป้าเพรชชี่ก็เลย cook ให้โซดาทำเอง เกือบแบบถ้วยอะถ้วยเขาเนาะเกือบเต็มเกลี้ยงไม่เหลือข้าวแม้แต่เม็ดเดียว แต่กับลุงคริสนางมาดม <laughs> นางก็เดินหนีลุงคริสบอกโซดามากิน แล้วลุงคริสเขาไม่ได้ทำด้วยใจ หั่นชิ้น เนื้อโซดาบางทีและโซดาเขาแก่ฟันเขาก็ไม่ดี แล้วลุงคริสไปหั่น อันนี้คือเผาผัวเต็มที่ อันนี้ I take fire on you <laughs>
<laughs>
I take fire ไงเป็นไอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่เนี่ยไทยแลนด์จะบอกว่าฉันเผาเธอไง
Ah, yeah.
ฉันเผาเธอฉันเอาไฟสุมเธอไง
Uh-huh.
เขาทำแค่ทำเข้าใจไหมคะคือ ฉันแค่ทำคือทำอ่ะคือป้าเพรชชี่ใช้ให้ฉันทำบางทีป้ายุ่งเนาะทำงาน คือช่วงที่ป้าอะไรนะ ข้าวให้ FC นะคะให้แฟนทางบ้านนะป้ายุ่งจริง2 วัน 3 วันนะป้ายุ่งมากเลยว่าบางคนมีออเดอร์มาก่อนหน้านั้นนะคะ แบบ5 กิโล10 กิโลคือมันต้องเคลียร์ให้เขาค่ะ ต้องส่งต้องแพ็คแพ็คแพ็คจะได้ไม่งง ตอนนี้ก็เลยบอกว่าคุณคริสทำอาหารให้โซดานะนางก็โอเคโอเคโอเคคือนางเล่นเกมโอเคได้ได้ได้มาก็แบบหมูชิ้นใหญ่ๆนางก็หั่นแบบเป็นโอ้โหชิ้นเบ้อเร่อหั่นแล้วแบบชิ้นเท่าเนี้ย
Yeah, I think a real dog have to eat big, big tin.
แกบอกว่า big ชิ้น but เขาไม่รู้ว่าหมาเขาอ่ะ ฟันแทบจะ
Chihuahua eat little sausages,
ใช่แต่โซดาฟันนาง
but she's a German Shepherd.
แก่แล้ว
She have to eat big piece of meat.
อือฮึ Why when I cook she eat <laughs> Why when you cook she ไม่กิน ป้าเพรชชี่จะหั่นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็จะ cook ให้เขาบางทีป้าทำกับข้าวให้โซดา <laughs> 10-20 นาทีนะ คือเราทำด้วย เราทำให้โซดาเหมือนทำให้คนกินเลยอะเราทำด้วยใจ กับข้าวเนี่ยจะอร่อยไม่อร่อยนะคะอ้าวไม่กินต่อแล้วเหรอ
Full.
เหรอ
Yeah, full.
โอเค กับข้าวนี่นะคะ เขาบอกให้ใช้ใจทำ เมนูไหนก็อร่อย แต่ถ้าคุณ สักแต่ทำสักแต่ทำกับใช้ใจทำรสชาติจะไม่เหมือนกันนะคะ สังเกตเลยนะคะ ร้านอาหารบางร้านอุ้ยทำไมอร่อยจัง แบบว่าโอ้โหแบบเหมือนเขาทำด้วยใจ แต่ทำไมเราไปกินร้านบางร้านโอ้โห มี <laughs> อุบาทอย่างนี้วะเนี่ย เพราะอะไรเขาอุ้ยทำทำทำอุ้ยฉัน <laughs> โอเค แล้วฉันยกอย่างนี้แล้วยก
Yeah. <laughs>
ทุเรศว่ะ โอเค ปิดคลิปเลย อาหารของ you
No, no.
อร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายก็เมนูนี้
You have to continue. You talk so much now you have to finish.
โอเค ก็นะคะป้าเพชชี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ อร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็เมนูนี้เลยนะคะ ก็คือมันฝรั่งเหมือนกัน ป้าเป็ดขี้ ป้าเป๊ปซี่หรือป้าเป็นขี้เป็ดด้วยป้าเพชซี่นะคะ ก็มาทำให้ดูแล้วเฟรนช์ฟรายคราวก่อนที่ว่าทำเฟรนช์ฟรายสดง่ายนิดเดียวนะคะ จากมันฝรั่งสดๆป้าก็ทำไปตั้งแต่อยู่เชียงใหม่และมาเมนูนี้แนะนำเลยนะคะ ในกรณีถ้าคุณเบื่อเฟรนช์ฟรายก็ทำเมนูนี้เลย แถมปรุงเครื่องปรุงรสได้ตามใจชอบฉันเลยนะคะ กินคู่กับอะไรก็ได้กับสเต็กก็ได้นะคะ กับสเต็กปลาแซลมอนอะไรได้หมดเนาะ
Good, yeah.
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องเคียงได้หมดเลยหรือว่าทำกินเล่นก็ได้นะคะทำเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะทำเป็นอาหารว่างกับแกล้มได้หมดเลยนะคะ
Match.
ก็มาทำให้ดูแล้วมาชิมให้ดูแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
Thank you for watching.
ย ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ คะ
Come, Soda, make food for you.
โซดา
<laughs> She says you run away.
วิ่ง หนีเลย โซดาวิ่งไปเลยพอบอกลุงคริสจะทำให้นะโซดาได้โปรดอย่าทำร้ายหนูเลยหนูยิ่งไม่ใช่โอ้โห
Stop, Soda.
อย่าไปเกาลูก ไปเอาครีม put for her.
Yeah. I'll come back to take the cloth around her.